วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปวาด snow globe ต้อนรับวันคริสต์มาสกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปวาดรูประบายสีนะคะ เราจะมาบอกวิธีร่างภาพสำหรับทุกคนกันก่อนนะคะ snow globe เนี่ยประกอบไปด้วยวงกลมกับฐานของมันนะคะ เราก็จะใช้วงเวียนหรือใช้อะไรก็ได้ที่เป็นแม่แบบของทรงกลมนะคะ วาดไปก่อน พอเราได้ทรงกลมเสร็จแล้ว เวลาเราจะวาดฐานนะคะ ให้ฐานเนี่ย มันเกาะอยู่บริเวณ ด้านล่างของทรงกลมนี้นะคะ ฐานวงรีมันก็จะเกาะอยู่บริเวณนี้ และด้วยความที่มันเป็นวงรีที่มันเป็น3มิตินะคะ มันก็จะวนไปด้านหลังด้วย แบบนี้ แต่เรามองไม่เห็นนะคะ เรามองไม่เห็นเส้นนี้ เราก็จะร่างประมาณนี้แล้วเราก็จะมากดน้ำหนักเฉพาะด้านหน้าแบบนี้นะคะ กดน้ำหนักเฉพาะด้านหน้า สำหรับเส้นที่2ก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าฐานมันจะเป็นทรงกระบอก ทรงโค้ง ทรงอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะเป็นวงรีวิ่งเหมือนกันนะคะ ถัดมาเราอยากให้ฐานใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นวงรีเหมือนกัน แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นรูปทรงอะไร อย่าลืมว่ามันคือการประกอบไปด้วยวงรีนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงเรื่องนิโต้เนี่ยใช้ติดขอบกันสีน้ำไหลไปโดนบริเวณขอบ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้แทนกาวกั้นสีน้ำได้ด้วย เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันค่ะ เราก็จะใช้นิโต้เนี่ยนะคะ บังในบริเวณที่เราไม่อยากให้สีน้ำเนี่ยมันไหลไปโดนบริเวณนั้นนะคะ แล้วเราก็นำมาร่างตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะนำนิโต้เนี่ยลอกออกนะคะ แล้วก็ไปตัดตามรูปทรงที่เราต้องการค่ะ แล้วก็นำมาแปะมันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในการระบายสีนะคะ เราจะเริ่มจากการลงน้ำหนักโดยรวมก่อนนะคะ เราเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ลงในบริเวณที่เรากำหนดให้มันเป็นเงานะคะ เช่นบริเวณแบบด้านล่างๆมันนะคะ แล้วเราก็จะใช้สีเจือจางนะคะ ระบายทางด้านบน สีเขียวที่เจือจางนะคะ แล้วก็สีแดงที่เจือจางด้วย ที่ใช้สีแดงเพราะว่าเราจะให้ฐานมันเป็นสีแดง เราก็เลยอยากให้มันมีแดงสะท้อนขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำลูบบางๆนะคะ แล้วนำสีเขียวนะคะ ระบายไปที่ต้นไม้ด้านหลังก่อนนะคะ ในการที่เราระบายขณะที่สียังเปียกอยู่เนี่ย มันจะทำให้สีเนี่ยฟุ้งไหลเข้าหากันนะคะ พอในทรงกลมระบายไปแล้วเนี่ยรอสีแห้ง เราก็จะมาระบายฐานกันก่อนค่ะ เราก็จะใช้สีส้มนะคะ ระบายทางด้านแสงคือฝั่งซ้าย แล้วก็สีแดงเข้มระบายทางฝั่งขวานะคะ อาจจะมีเว้นตำแหน่งสีขาวบ้างเพื่อให้แบบฐานมันดูเหมือนมีแสงตกกระทบลงมานะคะ แล้วก็จะใช้แดงที่มันเข้มข้นขึ้นนะคะ ระบายไปบริเวณที่เป็นฝั่งเงาค่ะ แล้วก็รอให้แห้งสักครู่นะคะ ในขณะที่รอสีบริเวณฐานแห้งนะคะ เราจะเก็บน้ำหนักด้านบนให้มันเข้มขึ้นนะคะ โดยบริเวณไหนที่เป็นสีน้ำเงินก็ใส่น้ำเงินเข้ม บริเวณไหนเขียวก็ใส่เขียวเข้มนะคะ แล้วก็เริ่มเก็บดีเทลต้นไม้จากต้นด้านหลังก่อนนะคะ ก็ยังไม่ต้องลงเข้มมากนะคะ ผสมน้ำให้มันเยอะๆนิดนึงค่ะ และก่อนที่งานจะเสร็จ 100% นะคะ เราจะทำการลอกนิโต้ออกก่อนค่ะ เพื่อจะได้เก็บ detail บริเวณที่นิโต้มันบังไว้ด้วยนะคะ เราก็มาเก็บระยะหน้าเบื้องต้นกันก่อนค่ะ ลงสีคร่าวๆนะคะ แล้วก็เก็บ detail ของใบไปด้วยค่ะ พอเราเก็บ detail ของใบเราก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันเริ่มชัดเจน เป็นต้นที่แบบว่าอยู่หน้าสุดแล้วนะคะ ถัดมาก็เก็บ detail ต้นด้านหลังเหมือนกัน แต่ว่าเราจะผสมน้ำให้เจือจางมากขึ้นนะคะ เวลามันแห้งเนี่ยมันก็จะซีดกว่าด้านหน้าไปเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเก็บแสงและเงาบริเวณฐานเพิ่มเติมอีกค่ะ โดยใช้น้ำหนักเข้มนะคะ สีแดงผสมสีน้ำตาล หรือว่าผสมสีเขียวนิดนึงนะคะ แล้วก็ไล่เก็บบริเวณที่เป็นเงาลงไปค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเก็บน้ำหนักด้านบนเพิ่มเติม อะไรที่ดูไม่ครบนะคะ ที่สีมันอ่อนเกินไปนะคะ พวกบริเวณใต้ทรงกลมนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้ม โดยการเอาสีที่เข้มข้นขึ้นนะคะ มาแตะ หรือบริเวณด้านบนนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้มขึ้นไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามันมีการสะท้อนไปสะท้อนมานะคะ แล้วก็เก็บแสงเงาเพิ่มเติมในบริเวณวัตถุในลูกแก้วนะคะ ก็เก็บ detail เพิ่มเติมนะคะสำหรับต้นไม้ต้นหน้าสุดนะคะ เพื่อให้งานมันดูชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บแสงเงาที่มันยังขาดๆนะคะ ในบริเวณฐานมันเนี่ยที่มันยังไม่เห็นเป็นชั้นๆเนี่ยเราก็จะใช้สีแดงนะคะ ผสมสีน้ำตาล แล้วก็มา เกลี่ยๆมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก็บน้ำหนักเล็กๆเพิ่มเติมนะคะ โดยการเปลี่ยนพู่กันนะคะ ให้มันมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็เก็บขอบอะไรที่มันไม่คมชัดนะคะ ก็เติมเติมมันไปนิดหนึ่งงานก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เราจะมาทำเงากันค่ะ โดยการเอาน้ำลูบไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สีม่วงๆนะคะ ระบาย แต่ว่าอย่าระบายทั้งหมดโดยทีเดียวนะคะ มีเว้นสีขาวบ้างนิดหน่อยเพื่อเป็นแสงที่มันลอดลูกแก้วลงมานะคะ แล้วก็จะมีการใช้สีเขียวนะคะ แตะๆไปนิดนึงค่ะ ให้เป็นแบบแสงสะท้อนลงมาเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ได้วาดไปอะไรมากมายนะคะ แต่เราหวังว่าในคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแนวทางให้กับทุกคนที่เข้ามาหาข้อมูลในการวาดรูปธีมคริสต์มาสได้นะคะ ก็ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ถามไว้ที่คอมเมนต์หรือทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Page Hobberry ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ